พี่ต้องเตครับ ฝากถึงอ่าภาพยนตร์คายอ้อหน่อยเนาะเดี๋ยววันนี้รอบสื่อแล้วยิ่งใหญ่อลังการมากเดี๋ยวจะฉายจริงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ฝากหน่อยครับ
ครับก็อยากให้มาดูหนังอีสาน
อืม
เรื่องนี้ครับ ก็ผมก็มาดูก่อนครับ อย่าอย่าอย่า
อย่าเพิ่งกันนี้เนาะ
ใช่ดีไม่ดียังไงเราขอมาดูก่อน ถือว่ามายินดีหรือมาสนับสนุนหนังอีสานจากค่ายเล็กๆ คนตัวเล็ก ๆที่รวมรวมกันแล้วทำพลังที่ยิ่งใหญ่ครับ
ครับ
ก็อยากให้มาดูก่อนครับสนับสนุนฝากสนับสนุนหนังคายอ้อด้วยนะครับ
อืม อืมแล้วของพี่ต้องเตตอนนี้คือเป็นยังไงบ้างครับความคืบหน้า
ใกล้จะจบแล้วครับใกล้จะจบแล้วครับ
เออ
ก็น่าจะปลายปีนี้น่าจะ
ได้ดูกัน
ได้ฉายแน่แน่ๆครับ ถ้าไม่ทันก็ปีหน้าครับ
อืม อ๋อมันจะมีความแปลกหรือความพิเศษอะไรกว่าเดิมไหมที่คนอยากจะจะคาดหวังมากขึ้น
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับพี่ต้องเต
ก็สำหรับคนที่คาดหวังก็ไม่รู้ว่าจะจะสมหวังหรือเปล่า แต่แต่แต่ทำเต็มที่แล้วก็
อืม อืม
ก็ในความรู้สึกก็ชอบแล้วครับ
ครับอืม
อยากให้มาดูเหมือนกันครับ ฝากด้วยครับสัปเหร่อสองครับ
เออเออ เออ อัปอัปเดตหน่อยหลังจากที่เกิด อันนี้ไปเป็นไงบ้างครับตอนนี้
อ๋อ หลังจากที่เกิด
ประสบ
เกิดอุบัติเหตุไปก็ก็กองก็ยังรันอยู่ก็ยังเบรกไม่ได้อย่างนี้ครับก็เราก็แก้ปัญหาโดยการแก้บท
อุบัติเหตุ อ๋อ ครับ
แก้บทแล้วก็แก้ปัญหาเรื่อยๆครับก็ก็เป็นปกติของการทำงานหนังอยู่แล้วทำงานแบบนี้อยู่แล้วก็
อืม ทำงานเออ แล้ว
ก็ในส่วนตัวก็เป็นการแก้ปัญหาที่รู้สึกชอบขึ้นไปอีกอย่างเงี้ยครับก็ก็เป็นผลดีไปอย่างเงี้ยครับ
เออ ครับอืมแล้วพี่ต้องเตต้องพักต้องอะไรไหมหรือดูไม่ไม่มีเวลาได้พักเลยอย่างเนี้ยครับ
ก็ช่วงนี้ก็ทำงานอย่างเดียวแล้วครับ
ครับ
พยายามพยายามสร้างผลงานออกมาให้ให้
อืม
ให้
ดิ
เราพยายามพัฒนาตัวเองแล้วก็เรียนรู้พัฒนาเกี่ยวกับหนังเกี่ยวกับอะไรอยากออกมาเรื่อยๆให้ทุกคนได้ดูครับ
ครับ อืม เออดีขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยังพี่ต้องเตตอนนี้เกี่ยวกับที่ประสบอุบัติเหตุครับ มันดีขึ้นไหมร้อยเปอร์
ก็ไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ครับยังเดินไม่ได้ครับ
ครับ อ๋อ
เพราะว่าขาขาสะโพก
ยังใส่เหล็ก
ยังอันนี้อยู่อย่างเงี้ยครับก็
อ๋อครับ
กายกายกายภาพบำบัดอยู่แต่ก็ใช้เวลานานแต่แต่ผมก็แก้บทแล้วก็ถ่ายถ่ายในเดือนนี้กับเดือนหน้าแล้ว
อืม ครับ อ๋ออ๋อเขาฝากติดตามกันทั้งคายอ้อและของพี่ต้องเตด้วยเนาะหนังไทยเนาะเราต้องสนับสนุนกัน
ใช่ครับดูคายอ้อก่อนครับ ใช่ support support คายอ้อก่อนครับ
โอเคครับ ครับ ขอบคุณครับ